เจ้าของร้านชำติดป้ายประกาศยกหนี้ให้ลูกค้า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่มีการแชร์ต่อๆกันบนโลกโซเชียล เมื่อรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง 3 ได้ออกมาเผยเรื่องราวของนายสมศักดิ์แสงอ้นอายุ 62 ปี เจ้าของร้านร่มเย็น ร้านขายของชำ อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร หลังจากทางร้านได้ติดป้ายประกาศหน้าร้าน ยกเลิกหนี้ทั้งหมดให้กับลูกค้า ที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาเซ็นของ หรือลูกค้าที่มายืมเงิน เนื่องในโอกาสเปิดร้านครบ 10 ปี โดยร้านค้าที่สกลนคร ได้ติดป้ายประกาศหน้าร้าน ยกหนี้ให้กับลูกค้า เนื่องในโอกาสเปิดร้านครบรอบ 10 ปี เจ้าของร้านเผยได้ทำบุญ แถมยังปลดเรื่องที่ค้างคาใจต่อกัน ร้านร่มเย็นเป็นร้านขายของชำ อยู่ในตัวอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านพบว่า ที่หน้าร้านมีป้ายประกาศติดอยู่ ระบุว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี ร้านร่มเย็น อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ทางร้านจึงขอประกาศยกเลิกหนี้ที่เป็นการเซ็นของที่ร้าน หรือการยืมเงินสดของลูกค้าที่มีกับทางร้าน ทั้งลูกหนี้ที่ยังมีชีวิต และเสียชีวิตแล้วทุกราย จึงขอขอบพระคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน หรือใช้บริการด้วยดีเสมอมา นายสมศักดิ์แสนอ้น อายุ 62 ปีเจ้าของร้าน บอกว่าเนื่องในโอกาสครบรอบตั้งร้าน 10 ปี ก็อยากคืนกำไรให้กับลูกค้า และอยากช่วยเหลือคนที่ต้องยากลำบากในภาวะโควิด ตนไม่ต้องการที่จะโด่งดังอะไร แค่ต้องการทำบุญเท่านั้น การยกหนี้ให้จะได้ไม่มีเรื่องราคาใจซึ่งกันและกัน ตั้งแต่เปิดร้านมาก็ไม่เคยทวงหนี้ใคร ใครที่จะนำแนวคิดนี้ไปใช้ก็ยินดี ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ